โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผม Emiya นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมเอ่อ อะไรเนี่ย เดี๋ยว ผมลงก่อนแล้วกัน อ่า New Horizon ฮะ ก็เป็นแอปนะ หนึ่งจุดเจ็ด จิก โหลดมาแล้วติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลย ส่วน พี ซี ก็โหลดมาแล้วแตกไฟล์ก็ กดตัว อี เอ็กซ์ อี เล่นได้เลยฮะ ตรงนี้ก็รอมันสักครู่ ก็แบบมีคลิปหนึ่งผมทำปุ๊บโดนแบนปั๊บอะไม่รู้เพราะอะไร รอบนี้ก็ซับซ้อนแล้ว โอเคเข้ามาก็จะเป็นภาษาไทยให้นะ เช็คที่ตั้งค่า อ่ะเป็นภาษาไทยเรียบร้อย ผมกดเปิด วิดีโอคัตซีน อ่า กดใช่ไปก่อนนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเยอะครับ โอเค มาถึงก็กดเริ่ม อืม อ้าว บิน ชื่อเริ่มต้นของเรา จะเป็นอะไรไปได้นอกจาก Emiya อ๋อ นั่นมันภาษาอังกฤษนี่ โอเค สอง หนึ่ง อะไรอะ เปียง อ๋อ อันนี้โดนจับไว้อยู่ แล้วก็จะมีคนมาช่วย วะ โหเดี๋ยววะ นี่เป็นใครเนี่ย เป็นแก๊ง โอเค ถ้าเหมือนเดิมฮะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันใหญ่เกินไปก็ปรับ ขนาดให้มันเล็กลงอ่ะ ก็จะได้ตัวหนังสือครบแล้วก็อ่านง่ายขึ้น ให้กับ อ่ะ ดีเลย เพียบ อืม อ๋อ อันนี้มันคือเหตุการณ์ เหตุการณ์ตอนจบนะ คิดว่า ตอนจบหรือว่าจะจบเนี่ย ก็ใช่แล้วนั่น นี่ไง แล้วก็เลยย้อนความมา ตั้งแต่สมัยเพิ่งอายุสิบเก้าเนี่ย อ๋อนี่เพื่อนสมัยเด็กวะเนี่ย มิฮารุ ไงดีไซน์ตัวละครก็ออกแบบมาแบบดูดีใช้ได้อะ มันมีตั้งแต่ตอนอ่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าผมไม่ได้แปลนะ เพิ่งมาแปลตอน สองจุดศูนย์ ก็ <laughs> เอาไว้ฝากติดตามชมกันได้ผลงานเนี่ย โอเค ก็บันทึกได้ทำอะไรได้มีแกลเลอรี่ ครบตั้งค่าก็เท่านี้แหละ เพื่อนๆก็ต้องไปเล่นเอาเอง เกมนี้ไม่มีอะไรมากก็แนวเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเดียวอะ แล้วก็เลือกตอบแค่นั้นแหละฮะ <laughs> ไม่มีอะไรต่างจากนี้แหละ ก็ ลองไปชมกันแล้วได้นะ ขนาดก็นิดเดียวเอง โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ